อ่ะกราบสวัสดีครับผม ผม Onyx D Great วันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Weird Type Fun อี พี ที่ สิบสี่ ซึ่งวันเนี้ย ก่อนที่จะไปอ่า ลงโปเกมอนลีกรอบสอง มันต้องสับมันมีที่ ที่ไม่ได้สำรวจเอาไว้ อ่าเนี่ย อันนี้คือเพิ่งรู้มาว่า ที่บ้านมาซากิมันมีประตูด้านหลัง เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ก่อนอื่นไปบ้านมาซากิ อ่า ถ้าไม่ทันสังเกตเห็นเนี่ยเนี่ยจะมีทางทางออกสู่ ทางหลังบ้านเนี่ยจะเจอสวนลึกลับ แล้วมีหินไฟอยู่ในนี้ แม่เพิ่งรู้ โหเซอร์สกิต อืม เซมโปเรียกควัก เสกเหรียญ โอ้ยอันนี้แรงมือไปหน่อย จิลลี่เนี่ยกลายเป็นฟูจิกิบานะเรียบร้อย อ่ะ หินไฟ คือมันใช้กับอะไรชูในภาพนี้เนี่ย แต่อย่างที่บอกคือหินไฟภาพนี้ไม่มีขาย หาได้จากสวนลึกลับหลังบ้านมาซากิ อ่าพัฒนาร่างแล้ว เอ้ย โหเป็นโกโรชู กลายเป็นโกโรชูแต่ว่าโอ้โห เป็นประเภทความรักกับเคออส จะว่าไปเหมือนอ่า แผงคอดู เหมือน ฟิลกับบาคุฟุนอะ แม่ม โอ้โหอันนี้ไปเกาะห้าเลย เฮ้ยแน่นอนจะมียังมีอีกหนึ่ง จำได้เปล่ามานาฟี่ที่จับในเมืองฮานาดะ เอ้ยจับในที่ถ้ำฮานาดะ มันอีโวต่อได้ <laughs> เนี่ยจิลลี่ฟูจิกิบานะก็โอ้โหนี่ดูสวยเนี่ย โดยการใช้ไอ้ คอสมอกสม็อก เนี่ยเห็นหลอดเลือดแล้วเนี่ยอีโวต่อได้ ใช้ไปเลยสิ เทสจะพัฒนาร่าง จัดไป โอ้ยยังเอาอ่ะ ปึ๊บ โอ้ อะไรวะเนี่ย มานาเรน อุ้ยดูสวยเนี่ย โอ้เป็นประเภทวอยกับธรรมชาติ อาบิลูซิส อืม อ่า มีตัวที่ไปต่อไหมวะ อ่าเนี่ยเอากลับมาเนี่ยโอ้โหดูดูข้างหลังสิ มันช่างงามซะเหลือเกินเนี่ยฟูจิกิบานะร่างนี้ อืมสำรวจดูดิ อ่ะ อ่าเราให้เอา เอส พี Share ให้กับตัวนี้แล้วกันจิลลี่ อ่ะ เอาแอสลี่ไปเด่นกันเลย ซึ่งเป็นโกโรชู เว้ยเว้ย เอาหูหนูไปดีกว่า โอ้ ใครจะพักก่อนละทีเนี้ย เออ ให้ตายสิ เอาใครออกดีวะ อืมบิ๊กอุยแล้วกันพักก่อน อ่ะมามามา อืม ถึงเขากดน้ำ โอ้ ชิงเพิ่งจะมาเนี่ย จับสักหน่อยดิ โอเค ที่นี่มีอะไร โอ้ อ่ะโหตรงนี้ อะไรอ่ะ อืม ชิงลิง เออแต่ อ่ะตอบติดอยู่ อืม ก็อยากสำรวจอ่ะมี ว่ามีอะไรยังไงที่ไหนอะไร อืมอันนี้ถึงถ้ำหลงทาง แต่ต้องใช้โอ้โหเวลานานมากขอตัดคลิปไปเลยละกันนะ สามสองหนึ่ง
Eight hours later.
อ่าเราจะเจอคนเนี้ย ต้องสู้ชนะ เซลฟี่ อูวาตาชิรากะ โอ้โห อืม คริ เยี่ยมมาก อืมโหเนติโอ สาร โอ้โห ดูเป็นแนวนี้เนี่ย อ่าชนะละ อ่าเราจะส่งเราไปที่ที่เกาะนั่นน่ะ โอ้โหอันนี้ก็ไอ ถามหาโปเกมอนที่อยู่ ถามหาโปเกมอนอืมคงไม่มีอะไรแล้วก็ไปเกาะเจ็ดเลย อ่ะกลับ กลับจากเกาะห้าไปสู่เกาะที่เจ็ด เฮ้ยไม่ได้กลับไปเมืองคุจิบะโว้ย จะไปเกาะเจ็ดเออ อ่าข้างบนมีอะไรวะ โหแล้วมัน ซากุระคิส อืม อืมฮิปโปดอม โอ้โห ก็ได้อยู่ อืมสำรวจดูดิ อ่า โอ้โหคน Battle Dance โอ้โหแล้วมันเจอข้างทาง โอ้โหเบลเบล อืมเรียบร้อย ตรงนี้มีอะไร โอ้โหเดรุมากะ เนี่ย ถ้ามันก็เป็นไอ อะไรจักรจันทร์อะไรสักอย่างเนี่ยกลายเป็นโอ้โหเหมือน Alice in Borderland อ่ะโอ้โห เหมือนตัวอะไรสักอย่างที่เป็น ที่มันอ่าหยุดเวลา โอ้โหเอ้าติดมึน ต้องเปลี่ยนตัวแล้ว อืม Thunder Storm โอเค อู้ สปิลปา อืม โอ้เหมือนไอเศษเพชรพลอยอะไรพวกพลอยอะไรสักอย่างนี่แหละ ออกมาถึงภูเขานี้ โอ้ เอ้ยมีของมีของ ได้ ก้อนทอง อ่ะอันนี้ก็ น่าจะดันหินเพื่อไอ้ไอ้ โบราณสถานอันโนนมั้ง อ่ะลองดันมาทางนี้ดิ อันนี้เหรอ อันนี้ลืมลืมนะ อืม เนี่ยอ้าวไป อ้าวอย่างนี้ก็ไปไม่ได้ดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หาเอ้ย อ่ะ อ่ะต้องดัน อ๋อจำได้ละ ต้องไปทางนี้ อืมต้องดำไปตรงนี้ อ่า เออเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอเค อ่าเนี่ย ปืด เนี่ยเท่านี้ก็ใช้ได้ละ อืมสั่นสะเทือน โอ้โหไม่ยังเจออุ๊ย อะไรอะ เนื่องจากร่างแรกของโอลอด โอ้โหไวกิ้ง อืมแพนทัม โอ้ เมื่อจะตั้งชื่ออะไรอะ ลาเก้แล้วกัน โอเค อืมอันนี้ต้องทำลายหิน ตรงนี้ โอ้โห ตัดตรงหิน เอายังก่อน โอ้โห เฮ้ย อืมถัดถูก อันนี้ก็ชวนเต้นไม่เต้น Choice Band อืมโอเคมีเบอร์รี่ เบอร์รี่แค่ติดชา อ่า มาถึงจุดนี้ โอ้โห วิดิกด้า อืม โอ้โห โฮ เฮ้ยชื่อโฮมันธรรมดาไป โฮเอล อ่ะเข้าโบราณสถานดู บีบ อุ้ย อันโนนดีไซน์นี่คุณดูคุ้นๆแฮะ ดูอีกทีดิ อืม อันนี้เป็นนก น่าจะดีไซน์แบบไอ้โปเกมอน ที่เป็นไอ้อะไรอะ Red Blue Green Yellow ที่มัน sprite แรกอะ sprite ที่เป็นไอ้อะไรอะ หน้าเลือดโปเกมอน เอ้า แม่งเอ้ย เอ้า แม่ม โอ้โหยัง อ่ะโอเค โอ้นี่ชัดเจน อันนี้สไปซ์ แบบว่าไอ้ตรงหน้าเลือดโปเกมอน ในภาพแรกสุดน่ะ ในเครื่องเกมบอย ชัดเลย อืม อ่ะมีตรงนี้ โอ้โห ทั้งนั้นที่เหลือก็สไปซ์เดียวกันนะสิเนี่ย อ่า โอ้เนี่ย ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่จากอ่าภาพโกซิลเวอร์คริสตัลก็ใช่ เฮ้ยไม่สิเป็นอ่า ภาพโกซิลเวอร์คริสตัลนี่ อืมผมจะเหมือนกันหมดสินะ อืมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ